การดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุมีความสำคัญยังไง ข้อมูลแบบนี้ มันมีนะคะ ในออนไลน์ต่างๆนะคะ ให้เราได้ศึกษา แต่ส่วนใหญ่ลูกหลานค่ะจะเวลาไม่ค่อยจะมี ดังนั้นค่ะผู้สูงอายุเองเนี่ยก็จะต้องดูแลตัวเองว่าเราจะดูแลตัวเองอย่างไร เพื่อที่จะไม่ให้ลูกหลานเขาจะต้องลำบากใจหรือเป็นทุกข์จากสุขภาพของเรา หรือจะต้องมาเสียเงินเสียทองกับการจะต้องมาดูแลสุขภาพในช่วงที่คุณพ่อคุณแม่ หรือปู่ย่าตายายเนี่ยอายุเพิ่มมากขึ้น ถ้าที่ผ่านมาในช่วง สี่ห้าสิบ ปี นะคะ เราดูแลสุขภาพมาอย่างดี แล้วก็ดูแลเรื่องของอาหารและโภชนาการมาอย่างดี เราจะรู้ดีว่า น้ำหนักที่ลดลงบ้างในช่วงเวลานี้เป็นเรื่องปกติ เพราะว่าเราจะต้องทานอาหารที่มีแคลอรี่ที่ลดลง เราจะต้อง เอ่อดูแลเรื่องของข้อต่อต่างๆ อวัยวะต่างๆ ให้สมบูรณ์ ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ควบคุมในเรื่องของไขมัน เบาหวาน ความดัน เพราะพูดง่ายๆนะคะ สามโรคนี้ค่ะ เวลาเขามาเนี่ย เขาก็จะมาด้วยกันเป็นชุด เหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าเกิดจากความ เอ่อ ที่เราไม่ค่อยได้ใส่ใจในเรื่องของอาหารการกิน ซึ่งถ้าเผื่อว่าไขมันสูง สิ่งที่จะตามมาก็คือหัวใจก็จะต้องทำงานหนักในการที่เขาจะต้องปั๊มเลือด เมื่อหัวใจทำงานหนักนะคะ แล้วประกอบกับบางคนเนี่ยดื่มน้ำต่อวันเนี่ยน้อยมากด้วยเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เลือดเนี่ยหนืด พอเลือดมันหนืดเนี่ยมันก็จะส่งผลกระทบกับเรื่องของการขับของเสีย พิษที่ตกค้างภายใน แล้วก็หัวใจทำงานหนัก ความดันก็จะขึ้น หลังจาก เอ่อ หัวใจนะคะ ความดันแล้วปัญหาที่จะตามมาอีกอย่างก็คือเบาหวาน นะคะ จะตามมาเป็นชุดเบาหวานนะคะ หัวใจ มากันครบเลย ถึงเวลานั้นค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าทำไมฉันโชคไม่ดีเลย เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นสารพัด เป็นว่าเป็นครบทุกโรคเลยค่ะ บางคนบอกว่าเสียดาย กลัวจะไม่ทันสมัยนะคะ เป็นมันทุกโรคเลย จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เป็นเพียงแค่คุณไม่เข้าใจ ทีนี้เมื่อคุณเข้าใจแล้วค่ะ คุณก็จะรู้ดีนะคะว่า การดูแลสุขภาพเบื้องต้นจากการรับประทานอาหารนะคะ ที่เป็นอาหารสุขภาพ เป็นอาหารสำหรับที่เหมาะกับวัยผู้สูงอายุล่ะค่ะ ก็คือให้ย่อยง่าย ไม่มัน ไม่รสจัดเกินไป ไม่เสาะท้อง ไม่เป็นอาหารยำๆนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยให้ สุขภาพของผู้สูงอายุเนี่ยสามารถที่จะมีสุขภาพดี แล้วก็มันจะนิ่งนะคะ มันจะทำงานได้อย่างดี แล้วก็ต้องดูเรื่องของอาหารที่บางครั้งนะคะ เราไปกินอาหารที่มัน ผิดธาตุ เขาเรียกผิดสำแดง มันก็จะทำให้มีโอกาสที่จะเสาะท้อง มีโอกาสที่จะท้องเดิน หรือบางทีไม่ถ่ายท้อง อันนั้นคือปัญหา ว่าผู้สูงอายุถ้าแค่ไม่ถ่ายท้องนะคะ ไม่ขับถ่ายเนี่ยก็แย่แล้ว เพราะฉะนั้นเราเพียงแค่เราดูเรื่องอาหารการกิน แค่นี้เนี่ยผู้สูงอายุก็สามารถที่จะมีสุขภาพที่ดีได้ไม่ยาก ข้อมูลแบบนี้ค่ะเราสามารถที่จะ เรียนรู้เราก็สามารถที่จะหาดูได้นะคะว่าเมนูอาหารอะไรบ้างที่มันย่อยง่ายเมนูอะไรที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็ปริมาณการทานอาหารถ้าเป็นไปได้พยายามทานเป็นอาหารปรุงสุกใหม่นะคะอาหารแช่เย็นอย่าทานเลยค่ะงดอาหารแช่เย็นอาหารแปรรูปแล้วก็ น้ำแข็ง ผู้สูงอายุจะต้องทานอะไรที่มัน ช่วยทำให้ ระบบย่อยทำงานได้ดีร่างกายให้อุ่นนะคะเพราะปกติร่างกายมนุษย์เนี่ยค่ะมันจะมีอุณหภูมิของเขาอยู่แล้วนะคะที่สามสิบเจ็ดองศาเนี่ยมันก็คือสบายๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ค่ะผู้สูงอายุเนี่ยมี ความร้อนในร่างกายสูง เป็นยังไงคะคุณผู้ชม ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับลูกหลาน แน่นอนค่ะ คุณพ่อคุณแม่หรือผู้สูงอายุเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมีคนมาคอยดูแลคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาก็ไม่แนะนำ อะไรก็ตามที่ผู้สูงอายุสามารถจะทำงานได้เองนะคะเป็นการใช้กล้ามเนื้อเป็นการออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยตรงนี้ต้องถือว่าควรจะให้ทำเช่นบางทีผู้สูงอายุเนี่ยบางคนจะบอกว่าเออไม่ต้องทำอะไรละอยากให้อยู่สบายๆจริงๆแล้วไม่ใช่อะไรที่ผู้สูงอายุสามารถทำได้เอง เป็นการใช้กล้ามเนื้อนะคะในการทำงานเล็กๆน้อยๆในบ้านจะเก็บกวาดเช็ดถูจะทำงานอดิเรกนะคะจะปลูกต้นไม้ จะเก็บกวาดนะคะใบมงใบไม้ตามบ้านเนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องปล่อยให้ทำ หรือบางทีการเดินขึ้นบันไดนะคะบางคนจะบอกโอ๊ยไม่ไหวเลยให้อยู่ชั้นล่างถ้ายังไหวอยู่แนะนำให้ดูแลตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะผู้สูงอายุที่บางทีกล้ามเนื้อมันไม่ค่อยมีแรงนะคะ ถ้ายิ่งเรามีความรู้สึกว่าเออมันไม่มีแรงฉันนอนดีกว่าฉันไม่ทำอะไรฉันนอนดูทีวีฉันนอนฟังวิทยุโทรทัศน์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ มันก็จะยิ่งทำให้การสูญเสียมวลกล้ามเนื้อเนี่ยเป็นไปอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นถ้าคุณได้ออกแรงยกแขนยกขานะคะเท่าที่จะทำได้เนี่ยตรงนี้จะช่วยยืดระยะเวลา ให้กับการทำลายกล้ามเนื้อนะคะหรือมวลกล้ามเนื้อเนี่ยได้ดีกว่า หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า คุณผู้ชมจะสามารถดูแลสุขภาพ ให้ดีแล้วก็มีอายุที่เพิ่มมากขึ้น ไปกับดิฉัน ไปพร้อมๆกันแบบนี้แหละนะคะเราก็จะดูแลกันว่าในช่วงแบบนี้เนี่ยควรจะต้องดูแลสุขภาพอย่างไร แล้วติดตามนะคะว่าความรู้ในการดูแลสำหรับผู้สูงอายุในวัยเจ็ดสิบอัพเนี่ยซึ่งต่อไปเนี่ยจะเป็นวัยที่มีปริมาณมากๆเดินไปตรงไหนเราก็จะเจอแต่ผู้สูงอายุเราก็จะได้มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะว่าเราควรจะดูแลเรื่องของสุขภาพกันอย่างไร คลิปในวันนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับท่านที่มีอายุ หกสิบอัพ ในการที่จะใส่ใจหันมาดูแลสุขภาพตัวเองค่ะก่อนที่จะล้มหมอนนอนเสื่อก่อนที่จะเจ็บไข้ได้ป่วย ขอให้สุขภาพดีไปพร้อมๆกันนะคะสวัสดีค่ะ